เครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาแล้วนะครับ1คันคันนี้ปี 2015 ด้วย แล้วมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงิน body เนียนมาก มือเดียวป้ายแดงประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังเหลือ อัตราการสิ้นเปลืองตกกิโลละ 2 บาทเท่านั้นเองนะ ไฟหน้าใสๆเดิมๆ ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็กเดิมโรงงานยางมิชลิน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว built-in ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็น keyless กุญแจครบ 2 ดอก ระบบห้ามเบรกได้มา ดิส4ล้อด้วยกัน ฝาท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลังโลโก้มาด้าตรงกลางเลเวลมาด้า2ทับทิมให้คู่หนึ่ง ส่วนที่ภายในคันนี้นะครับ ได้เลขไมล์มาที่ 188,000 กิโล กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าให้ตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ push start พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment คำสั่งเสียงบลูทูธจัดเต็มระบบมีไมค์3มิติ แสดงให้ผลให้ด้วยคอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอวิ่นเดิมจากโรงงาน สามารถ touch screen ได้ช่องแอร์สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่ชำรุดระบบแอร์เป็นแบบ manual ใช้งานง่ายๆ entertainment จัดเต็ม CD AUX การ์ดเล็กการ์ดใหญ่จัดเต็มระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีดำทรงดีมีฉีกไม่มีขาด ส่วนที่ body ด้านหน้าโคตรเนียนน็อตฝากระโปรง แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทเลเวลที่คานอยู่ครบ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งรอยอาร์คห้างก็อยู่ ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ GS ระบบเบรก ABS ผ่อน 6,400 289,000